สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ คอนนิจิวะสวัสดียามเที่ยงเจ้าค่ะ หรือบ่ายๆนะคะ หลังเที่ยงไปแล้ว Good afternoon Thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ดูข้างล่างสิหญ้าสูงมากแล้วแหละ แล้วก็ลมก็แรงแรง ตอนนี้กานิกาก็อยู่ที่สวนสุคุไนนะคะ สวนสุคุไนก็เอ่อมีนิดหน่อยนะคะ เล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ มีประมาณ สิบสี่ ต้นค่ะ แล้วก็มี สาม สายพันธุ์ที่สวนนี้นะคะ มีพันธุ์อากิไบเอะ ที่เวลาลูกเขาเติบโตมาก็จะเป็นสีแดงเข้มเหมือนสีเลือดหมูนะคะ รสชาติก็จะออกหวานอมเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็มีพันธุ์ชินาโนโกรุโดะนะคะ พันธุ์สีทองที่เป็นสีเหลืองทั้งลูกเลยค่ะ ที่ ที่เมืองไทยก็มีเวลาเขาไหว้เจ้าเห็น เห็นเขาไหว้พระอะไรเขาจะชอบเอาสีนี้นะ พวกคนจีนน่ะเนาะ แถวเยาวราชมีขายค่ะ แต่ไม่รู้ของประเทศอะไรนะ เออ แต่ก็เป็นแอปเปิลนี่แหละค่ะ มีวิตามินทุกอย่างผลไม้ไม่ว่าของประเทศไหนก็แล้วแต่ พันธุ์ชินาโนกุรุโดะก็พันธุ์สีทองเหลืองนวลนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดนึง กรอบอร่อยค่ะ ทั้งสองสายพันธุ์ที่พูดมานะคะ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ พูดถึงส่วนนี้นะคะ ก็เป็นพันธุ์เอ่อ คูมาเมเคสึนะคะ พันธุ์นี้ก็เป็นลูกแอปเปิลนะคะ สีเขียวพอเขาใกล้จะเก็บ ผลแล้วเขาก็จะออกสีชมพูก็คือเก็บเริ่มเก็บได้แล้วอะไรประมาณนี้สีชมพูครึ่งลูกหรือปลายๆอะไรประมาณนี้นะคะ มันอยู่ที่ว่าเขาได้รับแสงแดดไหม และอีกข้างก็จะออกสีเหลือง ลูกอะพูดง่ายๆว่าจะเป็นสีเหลืองอ่อนตองอ่อนนะคะ แล้วก็สีชมพูตองอ่อนค่ะ ก็คือถ้าเขาเป็นสีชมพูเยอะอะก็ยิ่งอร่อยแล้วก็เก็บได้พันธุ์เนี้ยหวานเจี๊ยบเลยหวานมากๆแล้วก็ขายดีนะคะพันธุ์เนี้ยเออ จะหมดเร็วก่อนที่สุดเลยค่ะพันธุ์นี้จะเก็บประมาณที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็ เก็บเดือนเอ่อ ถ้าพันธุ์เอ่ออากิไบเอะก็จะเก็บประมาณเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็ชินาโนกุรุโดะ แล้วก็ พันธุ์เอ่อคูมาเมเคสึพันธุ์แก้มแดงนี่นะคะ ที่เป็นสีชมพูครึ่งหนึ่งแล้วก็สีเหลืองนวลครึ่งหนึ่งก็จะเก็บประมาณเดือน พฤศจิกายน แล้วก็มาอยู่ที่ลูกค้าเขาอะจะแบบว่าไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย เพราะว่าของเราปลอดสารพิษ บางทีก็ลูกค้าบอกว่าเก็บก่อนกำหนดอาทิตย์หนึ่งสิบวันก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณเนี้ยมันอยู่ที่ลูกค้าด้วยค่ะ แต่ที่สวนอะ พอเวลาเอ่อแอปเปิลอะ ได้ที่อะไรประมาณเนี้ย ลูกค้าสั่ง สิบ โลก็จะเก็บ สิบ โล หรือว่าเป็น ยี่สิบ โลเก็บเผื่อไว้ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเราถึงจะมาเก็บที่ต้นนะคะ แต่ถ้าช่วงใกล้หน้าหนาวหิมะตกเนี่ย รีบเก็บให้ทันเลยเพราะว่า รีบค่ะรีบค่ะ เพราะว่า มันโดนหิมะมันหนาวแล้วเดี๋ยวมันจะเหี่ยว มันจะเหี่ยวค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ กนิกาก็ มีสิ่งดีๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ ชมวิวไปด้วย แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ตัด เอ่อ หญ้านะคะ เดี๋ยวรอรถตัดหญ้านะคะ ลมแรงมากหนาว สงสัยจะต้องกลับบ้านก่อนกำหนดแล้วกนิกา เมื่อเช้าก็หนาว ถ้ามันไม่มีลมมันก็ไม่หนาวหรอกเนาะ มันมีดันมีลมเนี่ยสิ แล้วเราก็แพ้อากาศด้วยเนาะ เสียงอู้อี้ด้วยแหละ <laughs> ขอโทษนะคะ แต่ก็อยากจะคุยค่ะ อยากจะคุย นี่เลยค่ะ เราก็มาชม ความงามของเขาด้วยเนาะ เนี่ยแหละ นี่เลย พันธุ์นี้ก็ ชื่อว่าพันธุ์ชินาโนกุรุโดะนะคะ ช่วงนี้ดอกอ่ะ จะคล้ายๆกันหมดละค่ะ แต่ตอนเวลาเขาเริ่มเจริญเติบโตแล้วจะไม่เหมือนกันนะคะ จะแตกต่างกันประมาณนี้ ตอนนี้ก็รอรถตัดหญ้านะคะ เพราะท่านประธานมาอยู่ที่เขายาม่านะคะ ถ้าเกิดท่านประธานเอ่อ มัน เอากุญแจไว้ให้เราอ่ะ เราก็ไปที่โรงรถได้ใช่ปะ เดี๋ยวดูลมสิ นี่เลย โอ้โห ปลิวสะบัดช่อ ขอบคุณค่ะ Thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ชมวิวไปเลย กนิกาพามาชมวิวนะเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆนะได้กำไรนะ ที่กนิกาบอกเนี่ย เออ มีแต่สิ่งดีๆมามอบให้ เนี่ยแหละค่ะ เอาหัวใจมาฝาก เดี๋ยวก็จะแย้มบานสะพรั่งแล้ว เดี๋ยวได้เห็นเกสรของเขาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เขาจะดีดตัวออกมาแบบนี้เลยนะคะ พระอ่า flower apples thank you you so much my friend bye bye ขอบคุณค่ะ รถท่านประธานมาแล้ว เดี๋ยวดูเลยนี่ <laughs> ท่านประธาน เดี๋ยวท่านเขาจะเอารถตัดหญ้าลงพอดีเลย แต่อันตรายนะคะ เพราะว่าเวลาถ้าเราวางกระไดไม่ถูกล็อกมันอะ รถตัดหญ้าก็สามารถจะพลิกตะแคงได้แล้วก็ เราอะ ถ้าโดนรถฟาดอะคอหักคอหักคอพับอะไรประมาณเนี้ย ไม่บาดเจ็บปางตายก็เกือบตายอะว่างั้นเถอะนี่เรื่องจริงเรื่องจริง มีมีคนแบบน็อกมาแล้วแล้วก็ ตัดตัดอยู่ตกลงไปอ่าพื้นมันสูงไงตกลงไปอะไอ้รถตัดหญ้ามันก็ไปทับ โดนศีรษะอะไรประมาณเนี้ยเออฟาดเอาใบพัดอีกโอ้โห มันไม่มันไม่ใช่อยู่ในสวนแล้วปลอดภัยนะเนี่ย ชมความงามพอดีท่านประธานมาว่าจะลงซะหน่อยเดี๋ยวดูท่านประธานเอารถลงเลยนะคะแล้วกนิกาก็ จะเป็นผู้ตัดหญ้านี่แหละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะชมวิวไปเลยแบบนี้เลยเนี่ยต้องเอากระไดวางกนิกาก็ทำเป็นแต่กลัวค่ะกลัวกลัวเออตอนขึ้นตอนลงอ่ะกนิกาก็เคยเคยทำไม่ใช่ไม่เคยทำเคยทำค่ะเดี๋ยวถ้าพลาดมา คอพับคอพับ ชมวิวไปในตัวเลยนะคะ อันนี้ก่อนตัดหญ้านะคะ เดี๋ยวตัดหญ้าเราจะมาชมกันอีกทีนึง อย่าเพิ่งเบื่อกนิกานะ สวยจริงๆ นี่ ชมความงามไปด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ นี่ท่านประธาน คนหล่อ คนหล่อ คนหล่อมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วกนิกาก็จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวพบกันนะคะ ขอบคุณครับ